เป็นยังไงบ้างพี่แบบมาเดินแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
ก็อยากจะบอกว่า ฮาราจูกุมันก็ควรจะ อยู่ที่ฮาราจูกุฮะ
พอแล้วพอแล้ว
มันน่าจะคนละอากาศกับเมืองไทยนะฮะเพราะว่าชุดที่ใส่เนี่ยมันสำหรับฮาราจูกุจริงๆมันเป็นเรื่องของครีเอทีฟเป็นเรื่องของแฟชั่นซึ่ง เอาไว้ที่เชียงใหม่ยังพอได้นะ แต่มาที่นี่โคตรร้อนเลยครับ
พอน้องๆมาเดินเป็นไงบ้างพี่ทำยากไหม
ก็ ยากไม่ยากตอนนี้ก็กำลังต่อยกันอยู่นะ เพราะว่า ยิ่งเขามาเจอนี่เอาแล้วเอาแล้ว
ต่อยกันละต่อยกันละต่อยกันละ
มาเจอพวกแล้วมาเจอพวกแล้ว มาเจอพวกแล้ว
พี่จูน
ก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยแล้วแบบ เขาคงสนุกเขาอะนะ
แต่ว่าเรามาเดินที่นี่ทุกปีอยู่แล้ว กับพี่กุ้งคุณดิตาเวลามีเราก็จะมาช่วยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
เสียดายไหมคะแบบแบรนด์มันปิดตัวลงวันนี้แล้วอะไรเงี้ย
ก็เสียดายค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันมานานมาก แต่ก็เชื่อว่าเขาต้องมีอะไรออกมาใหม่ ก็ต้องรอดูไม่ได้
โอ้ย
คิดว่าต้องมีอ่ะ เออ
คุณนิต้านี่อยู่กับเรามา น่าจะ 30-40 ปีแล้วมั้ง
ใช
ตั้ง่แต่เรารู้จักแฟชั่นนะในเมืองไทยเนี่ยคุณนิต้านี่อันดับหนึ่งมาตั้งแต่ยุคนั้นน่ะ จนมาถึงวันนี้เสียดายนะถ้าเกิดเขาปิดลงแต่เชื่อว่า
ต่อยต่อย
DNA ของคุณนิต้าน่าจะ เกิดการ สมานตัวใหม่ขึ้นมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะ
ถามถึงน้องออกูดนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ออกูด
ก็ปกติค่ะ ตามวัยค่ะ4 เดือนโอเค ก็ยังไม่มีอะไรมากก็พัฒนาการปกติก็กินนอน
ดู
ยังเลี้ยงง่ายกว่าเนอะต่อยกันละนู่นนู่นเฮ้ยจับจับจับหน่อยจับหน่อย
เฮ้ย แยกไม่ได้ต่อยกันแล้ว
เป็นเหมือนแบบหลับตลอดเวลา
อะไรก็หลับตลอดเวลาใช
ลูกไม่เอาเป็นคนไทยไม่ต่อยกัน
่
ไม่เอาไม่เอา
ดูแบบออก้าออก้าการดูรักน้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาพยายามสอนเขาตั้งแต่อยู่ในท้องว่ากำลังจะมีน้องนะให้ดูแลน้องอะไรเงี้ยพอคลอดออกมาก็ โอเคดีไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังขมักเขม้นกับการบวช ใช่
แล้วจะดูไหวไหมคะแบบพอพี่เปิ้ลไปบวชพี่จูนดูสามคนเลย
อ๋อโอเคค่ะเราวางหน้าที่กันไว้แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงคนเดียวก็มีพี่เลี้ยงมีคุณยายคุณย่าอะไรช่วยเลี้ยงอยู่แล้วใช่ก็ให้พี่เปิ้ลไปทำภารกิจตามแบบ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทางธรรม
บวช เออทางธรรมเต็มที่เลยไม่ต้องยุ่งกับทางโลกเลย
ส่วนให้จูดูแลทางโลกไป
แอบห่วงหรือกังวลอะไรไหมคะแบบตัวเองไม่อยู่เป็นหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลยเราก็ เดินไปตาม พระจูงไปไหนก็จะไปตามนั้น ตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้อะเนาะ
พี่เปิ้ลรู้สึกไงบ้างคะครอบครัวเราแบบมีคนค่อนข้างให้ความสำคัญ
ก็ ดีใจนะแล้วก็คาดไม่ถึงด้วยล่ะแล้วก็นึกไม่ถึงด้วยว่า รูปแบบของชีวิตของตัวเรามันจะเปลี่ยนมาเป็นในทางแบบนี้ซึ่งเรามันก็เป็นผู้ชายแบบ ผู้ชาย เร็วๆทั่วไป เร็วๆทั่วไปคนหนึ่งเข้าใจใช่ไหมฮะ
ดูแลน้องดีไหมคะทำให้คนมาติดตามเยอะขนาดนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า จูนด้วยดีกว่าจูนเขา โครโมโซมเขาอาจจะดีก็ได้
อะไรอ่ะ
มาได้สายที่แบบ แล้วก็ดูแลดูอะไรต่างๆแล้วอารมณ์เด็กๆเขาดีไง แล้วเราก็ไม่รู้เลี้ยงไม่เป็นน่ะเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ตอนนี้ทางพัฒนาการน้องเป็นไงบ้างคะ
คนเล็กเป็นไงบ้างพี่คนเล็ก
คนเล็กออกูดก็น่ารัก
4 เดือนปกติ
น่ารักมาก4 เดือน แล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ดิ้นเหมื
เหมือนกั้งอ่ะ
อนกั้งอ่ะ
เขาเริ่มมีแบบว่าอารมณ์ดีแบบเริ่มเขินหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อก็หัวเราะได้แล้วยิ้มอะไรเงี้ยก็ยังพูดเป็นแมวอยู่แง้วแง้วแง้วอยู่บ้าน4 เดือนยังทำอะไรมากไม่ได้
เหมือนแมวเหมือนแมวมากกว่า
มีแววว่าจะแสบเหมือนกันกับก้าป่ะคะ
โอ้ยดูไม่ออกเลยอ่ะ
ก็ ต้องขุนให้เหนือกว่าก้า
ต้อง
มีแววไหมคะ
ใช่ฮะ
มีแววว่าจะแสบตามพี่ไหมคะ
ไม่แน่นะเพราะว่าเขายังเนิบเนิบอยู่อ่ะ
ยังนิ่งๆอยู่เลยอ่ะ
อยากให้แสบกว่าก้าเพราะว่าถ้าไม่แสบกว่าก้าก็เรียบร้อยกว่าก้า
ไม่หนุกละ
ก็จะกลายเป็น อีกเพศหนึ่งไปได้
ตอนนี้เป็นที่พอใจไหมคะกับลูกคนเล็กว่าแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นบุญมากกว่าฮะเป็นบุญที่แบบว่า มีลูก3 คนแล้วเขาแบบว่า เลี้ยงง่ายอ่ะเลี้ยงง่ายไม่ดื้อไม่อะไรจับโยนลงน้ำก็ว่ายกลับมาเองได้ อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
แล้วตอนนี้แบบเหมือนพอมีลูกมาผิวพรรณแบบธุรกิจก็เฮงเลย
ก็
อ๋อก็
ว่ะตั้งแต่มีลูกเนาะ
เออ
ก็มาดามกัสกาของจูนเขาก็เดินไปได้ดีมากแล้วก็ปีนี้จูนเองเขาก็มีโปรเจกต์อะไรต่างๆที่แบบ
แล้วมีออกมาอีกหลายๆตัวค่ะ
เพราะเขามั่นใจไงมาดามกัสกามั่นใจไงเพราะว่าดวงไม่ชงไงแล้วก็เขาเรียกอะไรอะชงไปทางดีอะ
ไม่หรอกมันก็อันนั้นมันก็คือทางดวงแต่ว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจในคุณภาพเราคิดว่าถ้าอะไรมันออกไปดีอ่ะยังไงเดี๋ยวมันก็จะดีกลับมาเราให้ผู้บริโภคในแง่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
กระแสตอบรับก็โอเคเนาะ
เห็นไหม
กระแสตอบรับก็ถือว่าไปได้สวยนะคะตอน
ได้สวยค่ะโอเคก็ต้องขอบคุณ แฟนๆคลับน้องแล้วก็ขอบคุณที่เป็นผู้บริโภคแบบที่เหนียวแน่นอยู่กับเราทุกผลิตภัณฑ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไว้ใจ
ไว้ใจ เชื่อมาดามกัสกา